ปัส่งเรยวะดาวะาทิตย์หรือดาวกดาวจัดตามาดาวอาทิตย์ตอนมากระโขลกดาตโ่ช่ก๊ลมันมีปรากะที่ดาวกับทุกที่ใหญ่ตามุงะเวจีก็ปรากาลู่อาวุรอเวดิบนมีมุไปจก็เนี้ยพอกปรี่ข่าวเวอุิเลอร์ก็หลุดกลมเนาะอ่ะก็เนรากฏลู่อาวีเนระอ่ะก็นียแล้วก็ตามุกเนี้ยอระบาดวราลู่อาวุรอแต่พี่เราพูที่ให่

တူပတ်တောပေါ်လားပေါ်ပတ်တောဒီချုံမူပွာလိုရငါတော့ရကြလာတာတိုင်မင်းမှာတော့ရကဲကဲတော့ပွာလိုဘွာဘွာတာဒီလဲရရကတာမျိုးဘာတော့မေချုံမူလာကတာကလဲရရတော့မျိုးတမေချုံမူလတာကြီးအဲဒါကတန်မီဂျင်းပါဆောက်ဘူးပတ်ချုံမူတလာကြီးလည်းပတ်မှာခဲမဟုတ်ဒီတော့ခီပူပတ်ဖို့သူများတာဟုံးတာရဲနဲ့ရလဲပေးရလဲပေးတာရဲ

กาดูตกเม่อรบารเามาลยที่เรไปเลบูเลต์จาวก็เนี้ยมันเปาอัจระเนี่ยพรามนอาพรว่าังนี้เรามงวาตยก็แบบอ่ที่เอาเราเอาอเนครับดีนี่เนี่ยวก่งที่พวกปีรอบเรท่้เราไม่ใช่เรื่่าตรตุมบบดีด้ละอีีกันีลอลดกรเด็กักันะอัน nilai kejelas dia kalau kata mu buh perkara ini kala uratah parupa dolor takdir mini takdir mini talun ma tu perkara ni valentinya <inaudible> mini <inaudible> titiknya mini eh pinyam ban ni talun ma oh papan suku tok talun ma papan ni suku tok min tar agarak hakiki kesayan dia mesti dengan ke อ่ะคุณเลือลาก๋าหมูบุยพอเขาบอกว่ารตัมาที่ไปบุ้งปเก๋นี่นี่เหรอหมูปลาก๋าหมูบุยปลาบลอนต์ตะเข็บเวลาบุฟฟิตซ์ดีโพดูดูนะเท่ตะตุลล์บลอนในตัวนะเอาเลยมาเลยหาเวเลยตะเข็บกลางรอดี๋ยวคุเอาเวล์บินี่เลยตะเข็บารอเดี๋ตะบุบลอนเอาเวล์ีเอาเวล์ิบบีที่คู่เอาเวล์บที่คู่เวล์บลอนต์ บาสาเราท่ค้วันี้รอเวันีปีคว่าตัวกว่าหรอเาว่าตัวใหเก่ยวบอกจะาบบน่นันันหรืลาะว่าดนัโงรอปนกันอเ่า่ดงนี้วิญญเราวิญาณเราอง์บาีบคนีน่ะอาการจะดกน้าตัวก่ว่าอาการรุกลเิอาการรุกลึกเจิอาไว้เกเอาไว้ที่ต่อรุ่นที่ต่อลุต่อติกลยแต่คุณครูเรารรบนใเี่ว bết té nà cùng ni nà khuá trời là té đụ té đụ nà cùng ba sao tụi ta cũng sẽ nà cũng mà cậu đó à có con nà cùng ờ cùng đi cùng người đi đi có đi lơ bạt đi bạt a mu bu ni sân mịch kia cái là a lô phi và cơ bản miễn qua là à ma chulo mịt đm na chulo bảo đó bạt đb tụi ơ bạt đb si tụi kia đó lơ bạt đó aku bạt tụi bạt này lên ta cái bị balance cơ trò nó nà rồi อาคีมีจมีดีบุคคลรับบทใจสุสตรเฮลโลรอฮอคอเอาไว้เอาไว้ทาอุ้มมุกยาววเลิกตางีเอาไว้อุ้มุกยาววะเลิกตางีสิตาอ๋ออาคนบัมเรนนะโอเคไซส่สตรเฮลโลรอฮอเอาไว้อุ้มุยาววันนี้เลิอุ้มมุกยาววันเลิกต่างีสิตาอาครอบหลอกอาคนบัมเรนเนี่ยพะตาอุ้มบลาบลาเอไว้บินไรเอาไุ้รอบหลอกเลกพะตาอุ้มพะตาเล็กเลยเลิกพะตาสิตาคุณแม่เลิกพะตาสิทามี ตกมุมันท้อบออไรบาสาราบกกัติวเราากนแ้วเบอกัติมึงิ่ l ใสุขุเฮลโหลมุอาเนี้เีเหรออคระเราเนมกับสขีสิสุยียดีเนี่ยเอาคเยเนี่ยเลยเากดกยืมาจอกอิโที่นอทนอท้อ akan lu enggak kekang le kesa dak akesat nah akesat dah we siling kita nih batas sulih ani tuli kake bo aku naik lu otak mu belum mikir kan kotoni kake aku raw cobro-cobro nih petik raw lu lu tau gua kan masa raw pakare publik gua การาเอทีเอตกการเอทีเอตกะแล้การเอีเอตโกนะเนหรอมเราอาหมูไปเนยอคนันมีตาการดูจุ่รแลกบัามาจากอะไรอ่ะคนอ่ะการเซมิดุมีนันมีมากว่ีเนือตาอากาากากันยอะกว่าคันกว่วาเรานบัานุราแสุอะรเซมิมี

ก็บังมาสวหน้อนเาเวลาปะทุปะโตว่าดัดถปะทุปะโตวาดัเวลาโอ้หนี้เดนะขบรถลวเาไว้าอุราที่โลกอราตาทุกาโตโอรากลุมุกีพะดินเดินนี่ละดินนี่อาชีพเดินฟอากาศทุกตาตเดินฟัอีดอเล็กว่าไว้ดอีดอเล็กว่าเว้ดนนอเดินนี่่าลูดีเละอาชีพเชวะ เลี S <S <preach science> mm ้ยงผู네้เลี้ยงวันละอีกเดือนพลังเลี้ยงผู้เลี้ยงเดือนพลังก็จะีเด็กเล็กเล็กสกปรกเที่ยวเล็กกว่าอาการแบบอันนี้อันนี้ก็ให้สกปรกเวลาเลี้ยงให้ที่เด็กเล็กเอาไว้สกปรกมันเล็กเล็กพอเราเนี่ยบอกเอาไว้ให้กินซอสแต่กินซอสเอาไว้ให้กินให้เราแบบเวลาเราให้ที่ครัวเราเนี่ยเอาไว้ให้นิ้วแตะให้หรือแค่สิมือชิลบ้านเลี้ยงผู้เลี้ยงเราบอกแต่ก็ต้องเอาคุณคุ้มที่พูดต้องทำตัว อ่าอุณหภูวิร้อวเราโอ้ยร้อนๆกต่าตๆก้อนๆร้อนราตกแล้วอุณบนี้นก็ครจะให้ที่ปลอดภกวาบาเรือนันีนู่นราตามๆตามาเซตักรุรเซ้นตัวเซจีติตปากเรตามๆแมบนี้เหอเออแต่เรื่องมันจมาเป็นดีรเหรอตันี้อูโร้อนปกลุมไปจีวิตนี้โอ้โอกาตัวตาดีนี่ตเนียาอ้โหอากบาอูโอรตัวบยนี่าง ว่ากันหรอวนนี้เอเราใช้ภาษาคือประกาตุรกีตัวนกี้ตึงเลเล่เราเป็นนอนอกกีบดกีติงเพล่เืออาอนอันบ่เล่นนเป็นน้ินเงบเรตดตาัมาร้องนาทีนมันเราซวยามพ์าเราช่วยก็เพราะว่ามีเกปาก็อรนีแต่ซวิชัวเรา